จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทอง
ไอ้ดุยข้าวเพิ่งฮิต
เห็นหน้าหม่ำ จ๊กมกนะคะ แต่หนังบอได้ว่าวอีสานค่ะ เพราะว่าชื่อเรื่องเขาชุมทองคะนองชุมโจร บอกอยู่แล้วค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดที่อำเภอเขาชุมทอง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ จุดเด่นคือสถานีรถไฟชุมทางเขาชุมทองค่ะ ที่เป็นแรงบันดาลใจบทเพลงลูกทุ่งดังของรพินทร์ภูไทยค่ะ ทั้งหมดนี้คือเครื่องปรุงสะท้อนความเป็นท้องถิ่นนะคะ ที่หม่ำ จ๊กมกในฐานะคนเขียนบท และผู้กำกับวิสิตศาสนเที่ยง ตั้งใจใส่ลงไปตั้งแต่ในตัวอย่างภาพยนตร์ค่ะมีทั้งมุกตลกแซวคนคอนที่นิยมพกปืน ไปจนถึงการตั้งนามสกุลตัวละคร ตามชื่ออำเภอจริงในนครศรีธรรมราช ทั้งทุ่งสง ลานสกา นพิตำ สิชน และร่อนพิบูลค่ะ ถือเป็นความแปลกใหม่สำหรับตลกรุ่นใหญ่นะคะ จากที่เห็นหน้าทีไรก็ต้องเป็นหนังอีสาน แต่ว่าเรื่องนี้เล่นท่ายากตั้งแต่คอนเซปต์ค่ะ จึงต้องละเอียดกับการ cast นักแสดง วางเอาไว้ว่าอยากส่งบทให้คนใต้จริงๆ มาแหล่งใต้แบบชัดเปรี้ย และกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักแสดงเป็นไปตามที่วางไว้นะคะ นักแสดงนำมาค่ะ มีเพียงแบงค์ทิติค่ะ หนุ่มขอนแก่นที่ต้องเรียนภาษาใต้ในกองถ่ายค่ะ รวมไปถึงหม่ำเองที่เป็นคนยะโสธร แต่ต่อติดได้เร็ว เพราะว่าเคยใช้ชีวิตในภาคใต้มาก่อนนะคะ เป็นอรรถรสใหม่ของ Original Content สัญชาติไทย บนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่ใช้ภาษาใต้ตลอดทั้งเรื่องค่ะ ทำให้เห็นว่าไม่ว่าภูมิภาคไหนก็หยิบขึ้นมาเล่าเป็นความบันเทิงได้ไม่จำกัดค่ะ
เนียงใต้
ตอนแรกทาง Netflix เขาก็ว่าทำไมต้องพูดใต้ ผมว่าผมก็บอกว่าเป็นเสน่ห์ทำไมไม่พูดภาษากลางไม่เอา ผมไม่เอา ผมจะเอานี้ ผมอยากเห็นหนังภาษาใต้เรื่องนี้อยากเห็นเนี่ย
อืม
ให้มันเสน่ห์ของมันอยู่ตรงภาษานี่แหละ เพราะมันไม่มีใครเล่าแอคชั่นแบบนี้ไม่มีใครเล่าเป็นภาษาใต้
ค่ะ
ก็เหมือนสมัยก่อนยี่สิบ ยี่สิบสองปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีที่แล้วแยมใครกล้าพูดภาษาอีสาน เหมือนกันผมว่าเหมือนกัน
อันจริงพี่หม่ำพูดได้เหรอพี่หม่ำ
ผมก็เคยไปอยู่ใต้มาหลายปีแต่พูดได้ประมาณสักห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละก็มาเรียนในกองนี่แหละ นัดก็บอกบ้างแล้วก็น้องฝันก็บอกบ้างในในในกองหน้าเซต ก็จับสำเนียงจับใจความมาแต่พยายามพูดทีละประโยคประโยคนะอย่าพูดต่อกันยาวๆเราไปเพี้ยน
กลับหน้ากลับหลังหมด
ที่หนูมาอยู่กรุงเทพประมาณนึงเลยอะค่ะทำให้เรื่องของหูหรือว่าลิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ไปใต้ทั้งหมด แต่ว่าพอได้เข้ามาทำงานก็จะมีการอัดส่งคลิปกับครูเสมอครูพี่ฝันใช่ค่ะ แล้วก็พอมาหน้ากองก็คือโชคดีมากคือจะได้พี่นัทกับพี่บ่าววีคอยเกลาทุกคำทุกประโยคให้เสมอเลย แล้วก็คือมันไม่ใช่แค่เรื่องสำเนียงอะค่ะ คือสำเนียงบางทีสำเนียงเราได้ แต่เวลาเราพูดออกมา มันยังไม่เป็นธรรมชาติของคนใต้ที่เขาพูดกันจริง ๆ
คือคือจริงๆทุกภาคทุกที่อะมันก็มีศิลปวัฒนธรรมที่ดีมีมีมีความมี unique ของตัวเองอยู่แล้วอะแต่รอบนี้เนี่ยเอ่อการนำเอ่อการสำเนียงใต้หรือพื้นเพของคนใต้นำมาถ่ายทอดในในรูปแบบแบบแอคชั่นแบบนี้เนี่ยนัทว่ามัน มันมันกลมกลืนเนี่ยมันเหมาะสมมันดูแล้วมันมันลงตัวด้วยด้วยความเท่ด้วยความใต้เพราะมีความดุดัน มันมีเรื่องของความแบบ นักเลงอะไรตรงเนี้ยมันก็เลยได้ได้ดึงสิ่งตรงนี้ออกมาแล้วมันก็ทำออกมาได้สวยงามจริงๆ
ที่ผ่านมาค่ะ พูดถึง Original Content ไทย หรือว่าหนังไทยที่ใช้ภาษาท้องถิ่น เกินครึ่งคือคอนเทนต์อีสานกวาดเรียบนะคะ เพราะว่านายทุนเชื่อว่าเป็นตลาดใหญ่คนดูกว้างขายง่ายกว่า
เราถ่ายบนหลังคารถ
ตรงกันข้ามกับหนังภาษาใต้ค่ะที่ถูกมองว่าเป็นตลาดเฉพาะกลุ่ม
เออใช่มันเหมือนโครงเคงโครงเคงเหมือนแผ่นดิน
น่าจะเป็นหนังที่พี่หม่ำเหนื่อยที่สุดนะครับในชีวิต
ลงทุนไปก็เสี่ยงแต่ว่าตลกรุ่นใหญ่กลับมองต่างออกไปนะคะจากการได้พูดคุยกับเสือโกวาแห่งทุ่งสงที่มีตัวตนอยู่จริง
ก็ไม่เคยถ่ายหนังคิวเยอะ
จึงอยากหยิบเรื่องนี้ค่ะอยากหยิบมาทำเป็นภาพยนตร์ในแบบของตัวเองนะคะ
ในซีนไคลแม็กซ์ของเรื่องนะครับก็จะเป็นซีนที่สองคนนี้ดวลปืนแล้วก็
แม้ตอนแรกสตรีมมิ่งค่ายแดงจะไม่ซื้อไอเดียแต่ว่าท้ายที่สุดก็ถูกพัฒนาเป็นหนึ่งในหกภาพยนตร์ Original Content ไทยประจำปีนี้ค่ะ
เหยื่อ ดราม่าแล้วก็มันมี เรื่องของเทรเจดี้คือคือเป็นเป็นโศกนาฏกรรม
และยังเป็นการกลับมาร่วมงานกันในรอบสองปีระหว่างหม่ำ
ฉากที่ที่เรา
จ๊กมก และผู้กำกับวิสิตศาสนเที่ยง ที่เคยฝากผลงาน Murder เหรอบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งการหวนคืนการทำหนังแนวย้อนยุคพร้อมลายเซ็นการย้อมสีจัดจ้าน แบบเดียวกับตำนานหนังไทยฟ้าทลายโจร มีเบื้องหลังจากผู้กำกับรุ่นใหญ่ค่ะ ที่เผยเหตุผลว่าทำไมถึงทิ้งไปนาน ก็เพราะเข็ดกับเสียงวิจารณ์ตอนที่หนังฉายใหม่ๆ จนไม่กล้าทำแนวนี้อีกเลย ก่อนปลดล็อกความกลัวและผลงานเรื่องล่าสุดก็ออกมาค่ะ
แต่ว่าเขาเมาแล้วเขารับปาก
Study มาแต่ว่าจริงๆ ก่อนหน้านั้นอยากทำแต่ยังไม่ได้ study ลึก พอตอนหลังนี่ study เฉพาะเมืองนครเลย ไปหาไปหาประวัติศาสตร์ของเมืองนครมาว่ามันมีงี้งี้งี้กระทั่งตัวเมืองเนี่ยเราก็พยายามทำให้ใกล้เคียง คือตัวเมืองเนี่ยเราเราไม่มีที่ถ่ายนะครับ เราก็ใช้ ซี จี สร้างขึ้นมาหมดเลย นครเนี่ยเป็นเมืองที่ที่ที่เอ่อเป็นแทบจะเป็น center ของของ ของกองทัพญี่ปุ่นในโซนใต้เขาบุกมาเขาก็ขึ้นที่ญี่ปุ่นไอ้ขึ้นขึ้นที่ใต้อะนะครับ แล้วก็เขาจะมีรถไฟอยู่ที่นู่นมาก หัวรถจักรจะอยู่ที่ที่นครเยอะมาก มีอุโมงค์รถไฟเยอะมาก เพราะอุโมงค์รถไฟเนี่ยเขาทำไว้เพื่อเพื่อเวลาพันธมิตรสัมพันธมิตรเอาระเบิดมาทิ้งเขาจะเอาหัวรถจักรเข้าไปหลบ เพราะฉะนั้นมันจะมีอุโมงค์รถไฟเยอะมากที่นคร
ตรงนี้จะเป็นห้องนอนครับ จริงๆเป็นห้อง
เขาชุมทองคะนองชุมโจรเป็นส่วนหนึ่งของ Original Content ไทยที่ผลิตโดย Netflix ค่ะ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า สื่อต่างประเทศ Variety เปิดเผยว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสี่ สตรีมมิ่งค่ายแดงค่ะ ใช้งบลงทุนไปทั้งหมด หกพันสี่ร้อย ล้านบาท เพื่อสร้างสรรค์ Local Content กว่า ยี่สิบ เรื่องนะคะ โดยภายในปีนี้ยังมีผลงานที่รอเปิดตัว คือภาคต่อซีรีส์เสียดสีวงการพุทธศาสนา สาธุซีซั่นสองค่ะ รวมถึงภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ของเต้ยจรินพรและเกรทวรินทร์สอนให้เห็นว่า Local Content ไทยกำลังขยายความหลากหลาย จับใจผู้ชมและนายทุนในตลาดโลกค่ะ